こんにちは ดี เจ เซระです。สวัสดีค่ะ ดี เจ เซระค่ะあの言いたいことがあるんですけど好きです。วันนี้เซระจะบอกวิธีการบอกชอบแบบสไตล์เซระนะคะあの言いたいことがあるんですけど好きです。แล้วเพื่อนๆจะพูดว่ายังไงบ้างคะ
好き。
A Silent Voice รักไร้เสียง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะจ้ามาตาเน่สวัสดีค่ะ อย่าพึ่งไป เสร็จแล้วมีข่าวดีมาบอก ถ้าใครที่ดูภาพยนตร์นี้จะมีของ Exclusive เป็นของรางวัลนะคะ ติดตามทางนี้ได้เลย